สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเจอกันอีกนะคะ กับหนังสือบังเอิญนะคะ มาไวทันใจค่ะ เรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ รวบรวมเดี๋ยวแอดจะจดแล้วก็แยกมาให้อีกทีนะคะ อันนี้มาให้ดูฉบับจริงก่อนนะคะ ว่าใครเข้าบ้าง จากที่แอดเคยจดแล้วรวบรวมไปให้นะคะ มาค่ะก่อนอื่นมาชมคำเตือนก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนี้เป็นเพียงสถิติ หรือความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำไปใช้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฉบับจริงเรามาดูว่า เรามาเปิดไปคู่กันเลยนะคะ หน้าแรกก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ เข้าตัวเด่นตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ จะแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะคะ เจาะใจลุงหวังให้เจ็ดกับสี่นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขไม่เข้านะคะ เพชรศรีวิชัยก็ไม่เข้านะคะ ให้สองกับเจ็ด แต่เจ็ดมาล่าง แล้วก็เพชรบ่อทองให้หกกับเก้า เข้าที่หกนะคะ เลขห้าดาวเข้าห้าค่ะ แล้วงวดนี้ให้ เพชรศรีวิชัยให้เจ็ดกับเก้า เพชรบ่อทองให้ ให้ห้าตัวมา มาหนึ่งถึงสอง สองตัวนะคะ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด นะคะ งวดนี้ ดึงมาที่หกกับเจ็ด เจาะใจลุงหวังให้สี่กับเจ็ดนะคะ ต่อไป ทีเด็ดก็อยู่ที่หน้านี้นะคะ นี่ค่ะ บางเซงให้ห้ากับแปดเข้าที่ห้านะคะ งวดนี้ให้หกกับแปดนะคะ สิงห์เมืองสายให้สองกับสามเข้าที่สามนะคะ เขาดึงสามก็เข้าสามเลยค่ะ งวดนี้ให้มาที่สองกับหกนะคะ เด่นใต้ ให้หกกับเก้า แล้วก็อาจารย์โคราช ให้ เก้ากับสามเข้าสามนะคะ งวดนี้ให้สองกับหกค่ะ ชนกับบางเซงที่หกนะคะ ต่อไป ต่อไปก็ไปที่ น็อกแชมป์น็อกแชมป์เข้าหกตัวเดียวนะคะ เข้าหกตัวเดียว ห้าหกสาม ศูนย์เจ็ดนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เข้าหกตัวเดียว อาจารย์นิวัฒน์ภูหลวงหลุดนะคะ งวดนี้หลุด ต่อไปเลยนะคะ หน้านี้เข้าทุกอาจารย์เลยนะคะเนี่ย แดงเถือกเลยที่แอด เดี๋ยวแอดจะมาคัดใส่กระดาษแล้วก็เอาไปให้ดูอีกที แต่อันนี้แอดให้ดูต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับ นี่ค่ะ อาจารย์พิชิตให้ศูนย์สามเก้าก็ดึงมาที่ศูนย์สามเก้านะคะ ให้เข้าสามและอาจารย์ฟ้าใส ดึงมาที่สองหกแปดให้เข้าหกนะคะ และอาจารย์น่าจะบอกให้ ให้หกกับเก้าเด่นหกกับเก้าก็เข้าที่หก และอาจารย์สินทรัพย์ให้ห้าหกเก้าเข้าหกนะคะ และเข้าหกสามด้วยนะคะเนี่ย เข้าหกสาม อาจารย์พลอยไหมพลอยไหม หลักร้อยหลักร้อยเข้าห้าแต่แอดวงผิดนะคะ นี่ค่ะ เข้าห้าให้เข้าสามหกสองตัวให้เข้าสามหกด้วย เข้าทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าแอด ไม่ได้วงอันนี้ เนี่ยค่ะ เข้าเยอะนะคะหน้านี้แคปหน้าจอไว้ดูก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้งวดใหม่นะคะ อาจารย์พิชิตให้ สี่ห้าเจ็ด ห้าตัวให้มาที่สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะคะ อาจารย์ฟ้าใสให้สองสามเจ็ด อาจารย์น่าจะบอกให้สองสามสี่ดึงมาที่ห้ากับหกนะคะ และอาจารย์สินทรัพย์ให้สองห้าหกนะคะงวดนี้ อาจารย์พลอยไหม ให้ เก้าห้าสี่หก ดึงสี่กับเก้านะคะ หลักร้อยให้สามเจ็ดแปด นี่ค่ะ เด่นบนสามตัวมาตัวให้ที่สี่ห้าหกนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูได้นะคะ อาจารย์สมศรีสุราชให้เด่นหนึ่งกับสี่ แอดไม่อ่านสองตัวนะคะ อ่านให้แต่เลขเด่นนะ แล้วมาดูหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็อาจารย์ทวีชัย งวดที่ผ่านมาเข้าสามนะคะ งวดนี้ให้มาที่สามห้าหก อาจารย์นิวัฒน์แว่น งวดที่ผ่านมาก็ให้เด่นสามเข้านะคะ งวดนี้ให้ห้ากับเก้า และอาจารย์เสน่ห์เมืองสตูลนะคะ เสน่ห์ชายเมืองสตูลให้เด่นสามกับหก งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งหมดนะคะ งวดนี้ให้ ให้สามกับเก้านะคะ งวดนี้ให้สามกับเก้า อาจารย์เอกชัยให้สองสามแปดเก้า ดึงสามกับเก้า งวดที่ผ่านมาให้หกเจ็ดแปดเก้านะคะ นี่ค่ะเข้าหก และอาจารย์ดาวเสาร์ให้หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเข้าห้านะคะ เข้าห้า นาทีทอง ก็เข้า นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เพื่อเทียบใบเก่าใบใหม่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้านี้ หน้านี้ก็เข้านะคะ แดงเลย แอดวงไว้ให้ บางทีก็ยังวงไม่หมดก็มีนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้ก็ทีเด็ดอยู่ที่หน้านี้ด้วยนะคะ หนุ่มบางนาราเข้าดีนะคะ ให้มาที่ศูนย์สามหกเก้า งวดนี้ให้มาที่สองห้าหกแปดนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เข้าดีนะคะ หนุ่มบางนารา แคปหน้าจอเลยนะคะ จะได้ไปเกรงไว้เนาะ รวบรวมข้อมูลค่ะ ต่อไปก็หน้านี้ เอามาเทียบให้ดูทั้งเก่าและก็ใหม่นะคะ ทั้งเก่าและใหม่ อาจารย์แก้วเพชรให้ สี่เจ็ดห้าเก้าเข้าที่ห้านะคะ งวดนี้ให้สี่หกเก้าห้า และอาจารย์ตะวันเมืองเพชรงวดที่ผ่านมาให้สามกับสี่ ให้เข้าที่สามนะคะ งวดนี้ให้เจ็ดกับเก้า และอาจารย์ทวีทรัพย์ ค่ะ อาจารย์ทวีทรัพย์ให้เข้า ห้ากับหกนะคะที่ผ่านมา นี่นะคะ อาจารย์ทวีทรัพย์ ชาลิติ ให้สี่ห้าเก้าเข้าที่ห้า งวดนี้ให้ที่สี่เจ็ดแปดนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะของงวดนี้นะคะ ที่จะถึงนี้ อ่าแคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายก็หนุ่มบางนารานะคะ หนุ่มบางนาราให้สามเด่นสามกับสอง เข้าที่สามนะคะ สิงอาจารย์สิงห์ขนองนาให้เก้าสามหนึ่งสองให้ ดึงที่เก้ากับสามให้เข้าสามนะคะ เลขยิ้มแฉ่งให้เข้าที่ ล่างศูนย์เจ็ดนะคะ ไม่มีสามหกเนาะ อันนี้ค่ะอันนี้เล่มใหม่นะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ บังเอิญค่ะบังเอิญหนังสือบังเอิญนะคะ หนังสือบังเอิญแล้วอันนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะสรุปพิเศษ อาจารย์หมูหมอหนุ่มนะคะ หมอหนุ่มให้ศูนย์สองสามห้าเจ็ด ดึงมาที่สองห้าเจ็ด และอาจารย์ปู่มหาธาตุ ให้เด่นเหนือที่เจ็ดกับแปด เด่นใต้ที่หกกับเจ็ดงวดนี้จะอ่านเลขเจ็ดผ่านบ่อยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัย ไปไหนมาไหนปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ